สวัสดีครับผม Hasunlegato นะครับวันนี้ เราจะ มาอยู่กันเหมือนเคยกับเกมหนอนนะครับหนอนเดี๋ยววันนี้เอาตัวไหนตัวสีฟ้าแล้วกันโอเค มาดูหูหู หูหูแซ่บหูแซ่บแซ่บแซ่บหู เต็มเต็มเต็มหู หูมาถึงกินเต็มมาถึงกินเต็มครับโอ้โห แซ่บมาถึงกินเต็มครับพี่น้องไปดีกว่านะตายครับไปแล้วครับแวนมาถึงได้เท่าไหร่วะน่ะ160,000เลยโหโคตรไว เฮ้ยตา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 ย ออกไม่ได้นะครับตอนนี้กำลังอึดอัดอยู่ในนี้ ออกไม่ได้เฮ้ยมีคนแตกมีคนแตกมีคนแตก มีคนแตกเราไม่ให้กินนะครับเลยกินเองนะครับล้วงก่อน ตายโอ้โหไม่ตาย เกือบตายนะครับ ปาดหน้ามันปาดหน้ามันเฮ้ยชิบหายแล้วอยู่ตรงกลางด้วยอยู่ตรงกลางด้วย มาถึงมีกินเลยนะครับมาถึงมีกินครับกินฟรีอยู่ฟรีนะครับมาถึงจากหนอนฟ้านะช่วงนี้จะอากาศหนาวนะครับเราเลยต้องเล่นหนอนหิมะนะครับหนอนหิมะหวังว่าจะไม่มีใครเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าถ้าเหมือนนี่เดี๋ยวก็ไปชนนะครับเราต้องขาดไม่ได้คือ buff แม่เหล็กนะครับไม่งั้นเราจะดูดอะไรไม่ได้เลยนะครับเราต้องเอา buff แม่เหล็กมาก่อนเฮ้ยคูณ10คูณ10คูณ10โอ้ยนั่นเอาไปละตาย ตายเอ้ยไม่ตายเว้ย ตายไหมตายไหมตายไหมอย่างนี้ตายไหมน้องตายแน่นอนครับปาดหน้าครับต้องปาดหน้าไปแล้วครับไปแล้วครับออกนอกวงโคจรก่อนครับเดี๋ยวโดนล้อมนะฮะเอา buff U-turn ก่อนนะครับ เฮ้ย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 หัวสายหัวสายมาเลยเฮ้ยหัวสายมาเลย ได้แม่เหล็กก่อนนะครับเราถึงจะออกได้ไปแล้วครับออกรันเวย์แล้วครับออกรันเวย์แล้วครับ คูณ5นะฮะคูณ5จะต้องดูว่ามีใครที่แตกบ้างเราค่อยไปจู่โจม เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยตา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 ยนั่นไง ตายไปแล้วจ้าอู้ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า โอ้โหเกือบตายเอามีคนแตกครับมีคนแตกมีคนแตกครับมีคนแตกอย่างนี้รับทราบอย่างนี้รับทราบถ้ามีคนแตกอย่างนี้รับทราบครับรับทราบครับรับทราบครับถ้ามีคนแตกห้ามแตกนะครับอย่างนี้ห้ามแตก แตกอีกไหมนั่นแตกอีกแล้ว ห้ามแตกนะครับห้ามแตกเอ้าตรงนี้ครับตรงนี้มีรับทรัพย์ตรงนี้มีรับทรัพย์นะฮะตรงนี้มีรับทรัพย์นะครับนิดหน่อยแต่ก็เอานะฮะ โอ้ยแซ่บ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 โอ้โห ฮักฮักฮัก ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆถ้าเราตราบใดที่เรายังมี buff U-turn นะครับมันก็อุ่นใจ อุ่นใจเพราะว่าเราจะเลี้ยวได้จะได้เลี้ยวได้สะดวกนะครับขดกันมาก็ขดกันมานะฮะโอ้ทำด้วยทำด้วยทำด้วยโอ้ โอ้เล่โอเล่โอเล่ โอเล่โอเล่โอเล่โอ้โห แบบแซ่บๆแบบแซ่บๆไปเรื่อยๆนะครับกินเล็กกินน้อยนะไม่ต้องรีบเอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอุ้ย มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้าอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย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 ใส่หัวงูใส่หัวงูใส่หัว ตอนนี้ได้1 ล้านแล้วฮะ มาแล้ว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 กินหมดกินหมดนะกินหมดกินหมดโอ้ย แตกแตก ว้ายไอ้นี่จะฆ่าเราครับแต่ว่าเรารู้ทันฮะเราหันหัวกลับทันนะครับ เอาแตกครับอย่างนี้แตกอย่างนี้แตกอยู่ดีก็แตกครับอยู่ดีก็แตกม้วนเลยครับม้วนกลับไปเอาอีกทีนึงนะครับ เฮ้ย โอ้โห จบเลย จบชีวิตตายครับมันหันเมาส์ผิดฝั่งนะจะหันไปฝั่งนู้นแต่มันดันมาฝั่งนี้เรียบร้อยเลย ตายเรียบ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ